สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ โซฟาลักษณะม้านั่ง ตัวนี้นะครับ ทำจากไม้ตะเคียนทองแผ่นเดียว เป็นไม้ที่มีอายุหลายร้อยปีนะครับ ไม้ต้นนี้ แล้วก็จมอยู่ใต้น้ำนานๆหลายปีนะครับ ผมได้ทำการ เอามาใส่ขัดตกแต่งนะครับ มาทำเป็น ลักษณะ เฟอร์นิเจอร์ ที่ต้องการความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน นะครับใช้ไปอีกได้ หลายปีนะครับ เกิน 50 ปีนะครับ ก็ยัง ใช้ได้ต่อนะครับสำหรับ ไม้ตะเคียนทอง ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่ายาวนานนะครับ <coughs> มีทั้งความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานความ สวยงามแบบ คลาสสิกธรรมชาตินะครับ โทนสีก็จะออก ประกายทองนะครับ เหลืองน้ำตาลนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มพวกไม้วงยางนี่ก็จะคล้ายพวกเต็งพวกรัง ตะเคียนหิน ตะเคียนเต็ง จะคล้ายๆกันนะครับและพยอมนะครับ ความแตกต่างก็จะ <coughs> แยกออก เฉพาะคนที่ มีความชำนาญมากจริงๆนะครับ ไม้ในกลุ่มนี้ เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ กำลังโตนะครับ การยึดก็จะยึด น็อตนะครับ ข้างบนลงล่างนะครับ ก็จะมีความแข็งแรง ที่จากไม้มันแผ่นใหญ่นะครับ ถ้าไปยึดอยู่ข้างล่าง ถ้าดึงขานี่ก็ โอกาสไม้ที่มันแตก ขา ไม่แข็งแรงแล้วก็หลุดออกได้นะครับ ก็เป็น ประโยชน์คุณค่านะครับของไม้ตะเคียนทองนะครับ